ลาเต้ แมวส้มแสนเชื่องของเมย์มีพฤติกรรมแปลกๆ เมื่อตกดึก มันจะนั่งจ้องมองหน้าจอทีวีที่ปิดอยู่ พร้อมปล่อยเสียงวีดเบาๆ ขนมันจะตั้งชัน เหมือนมีคลื่นไฟฟ้าแล่นผ่าน เมย์เริ่มกังวล คืนหนึ่ง เธอสังเกตเห็นรอยแปลกๆ ใต้ขนที่คอ เมื่อลูบไล้ดูอย่างละเอียด เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เธอพบพอร์ตรับส่งสัญญาณนาโนขนาดเล็กจิ๋วที่ซ่อนอยู่ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายแมว เมย์พยายามแกะ แต่มีเสียงสังเคราะห์ดังขึ้นในหัวเธอทันทีว่า อย่าแตะต้อง ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น ลาเต้คือโดรนสอดแนวชีวภาพขั้นสูงที่ถูกส่งมาจากอนาคต มันไม่ใช่แมว แต่ถูกออกแบบมาให้เลียนแบบสิ่งมีชีวิตเพื่อรวบรวมข้อมูล ไม่ใช่แค่ข้อมูลทั่วไป แต่เป็นการบันทึกคลื่นความถี่ทางอารมณ์ของมนุษย์ก่อนโลกจะล่มสลาย เสียงนั้นอธิบายว่ามนุษย์ในอนาคตได้สูญเสียความสามารถในการรู้สึก โลกกำลังจะตายจากความว่างเปล่าทางจิตใจ เมย์มองลาเต้ที่ตอนนี้ดูไม่ต่างจากเครื่องจักร ความรักที่เธอมีให้มันสั่นคลอนไปพร้อมกับความกลัว เธอต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ จะช่วยให้ภารกิจของแมวหุ่นยนต์ตัวนี้สำเร็จ เพื่อหวังว่าอนาคตจะมีหวัง หรือจะทำลายมันทิ้ง ปกป้องความลับของปัจจุบัน แต่ต้องยอมรับชะตากรรมที่ไร้อารมณ์ของโลก เมย์กอดลาเต้ไว้แน่น น้ำตาคลอแบ้ว เธอไม่รู้จะทำอย่างไร แต่แววตาของลาเต้ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะมีประกายความรู้สึกบางอย่างทำให้เธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวของมนุษยชาติ